ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนว่าจะเป็นแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนหรือว่าเหล่าอีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนหรือว่าสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมดในวันจันทร์9โมงเช้านะครับ มาเริ่มกันที่แพ็คแรกทุกคนคือแพ็คที่หมดอายุนะครับก็คือเป็นแพ็คของ Epic European Club Guardian นะครับทุกคนเป็นแนวรับของยุโรปนะครับ ก็มีโค้ชมาเกเลเล่ทุกคนเวรอนนะครับผมแล้วก็เบลตินะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับก็จะหมดอายุไปสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านะครับ และเมื่อมีแพ็คหมดอายุแล้วนะครับก็จะมีแพ็คใหม่เข้ามาก็คือเนี่ยทุกคน เป็น Epic ของ National Guardian นะครับก็เป็นแนวรับเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเป็นแนวรับของทีมชาตินั่นเองนะครับ ก็มีตำนานมา 3 คนด้วยกันนะครับนำทัพโดยเปาโลมาลดินีทุกคนปีเตอร์เช็คนะครับแล้วก็โลธามัตเทอุสนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เจอกันแน่นอนวันจันทร์9โมงเช้านะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนมีเพิ่มเข้ามาแค่1แพ็คเท่านั้นนะครับทุกคนก็เรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างนะครับ สำหรับอีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนเริ่มที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นอีเวนต์ของ COOP PVP Event กันทุกคนเป็นทีม Play Fun นะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับคนรวมไปถึง Challenge Event ของ Unlimited รูปภาพของ AC Milan นะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับคนเลยก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมวันจันทร์9โมงเช้านะครับ ต่อมาคืออีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับคนก็มีการเปลี่ยนแปลง1อีเวนต์นะครับก็คือทัวร์อีเวนต์ของ European Club อันนี้เลยนะครับ ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแทนที่นะครับทุกคนก็รอรับ ของรางวัลกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนสำหรับสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดวันจันทร์9โมงเช้านะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.